สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มื้อนี้ครับมาพบพ้อกันกับ รถเก๋งอีโก้คาร์หัวหยองจักหน่อย <laughs> อันนี้หวีผม <laughs> เอา สำหรับท่านที่มองหารถเก๋งอีโก้คาร์ครับมื้อนี้ทางช่องแอ๋วนุแฟนเพจมาแนะนำครับมีเอารถมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันในราคาพิเศษนะครับรถคันนี้ปี56ครับบอกไว้ก่อนว่าปี 2013 นะครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมเอาไปใส่งานในชีวิตประจำวันหรือว่าท่านที่ว่าเอาไปให้ลูกให้หลานใส่งานกับปกติครับรถคันนี้แล่นได้ใส่งานได้ไกลครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันพร้อมครับเพราะว่าคันนี้แอ๋วนุแฟนเพจใส่ประจำครับ <laughs> เอาตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่คันน้อยๆตะเนาะตะเนะนี่ครับนี่ <laughs> นี่เพิ่นเอิ้นว่า รถอีโก้คาร์เนาะครับรถ3สูบครับ Mitsubishi ตัวนี้น่าจะเป็นมิราจนะครับ mitsubishi mirage <laughs> ล้อครับหน้าตาล้อแม็กโอ้สวยครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถเก๋งใส่งานราคาประหยัดนี่ตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งครับนี่เอกสารพร้อมโอนกันเลยรถคันนี้บอกเลยว่า คุ้มค่าแบบสุดยอดเลยครับตัวนี้เพราะว่ารถนี่สมบูรณ์ครับนี่ราคาพิเศษครับแต่มีตำหนิอยู่เด้ออันนี้ขายกันตามราคานะตามสภาพนะครับขายกันตามสภาพเป็นรถปีค่อนข้างจะสูงนิดนึงปี 2013 ครับนี่เอาเบิ่งจากทางหน้าไปก่อนนี่เดี๋ยวสิให้พาเบิ่งครับนี่พาชมกันตำหนิเพิ่นมีหยังให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อนครับสีก็เป็นสีขาวสีเดิมนะครับฝากระโปรง นี่ครับก็ให้ฟังเบิ่งก่อนครับฝากระโปรงเนาะครับด้านหน้าเพิ่นครับมีรอยโยกรอยหยีกแน่นิดๆน้อยๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับนี่ครับนี่ให้เบิ่งกันกันชนทั้งหน้าครับนี่เป็นรถบ่ทันได้เก็บงานนะครับแล้วก็ขายกันตามสภาพนี่เลยครับเรากระจกหน้าร้าวนะครับนี่ครับกระจกด้านหน้านี่ครับจะร้าวเด้อตัวนี้ครับคันนี้กระจกร้าวแต่ว่าเอกสารครับนี่ครบทุกอย่างภาษีพร้อมโอนนะครับภาษี68นะครับนี่ยาวๆกันเลยครับล้อแม็กสวย นี่ แม็กสวยๆเลยนะครับตัวนี้ มีแม็กให้พร้อมดอกยางพร้อมใช้งานครับรถนั่งดีครับตัวนี้น่าใส่อีกคันหนึ่งสำหรับรถอีโคคาร์แต่เป็นเกียร์กระปุกนะครับเกียร์ธรรมดา สำหรับท่านที่ขับรถธรรมดาอยู่แล้วเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วเหมาะเลยครับเป็นรถสายประหยัดอีกคันหนึ่งที่อยากฝากตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับนี่เอาเริ่มต้นจากทางหน้าด้านซ้ายกันก่อนนี่ครับนี่ให้เห็นกันตามสภาพนี่แหละครับค่อยๆเบิ่งค่อยๆพิจารณาเด้อส่วนล้อแม็กนี่โอ้ งามครับนี่ล้อแม็กสวยนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าแทบบ่ได้ไปแต่งไปเติมหยังนอกจากเปลี่ยนกระจกหน้าเท่านั้นครับ แล้วติดฟิล์มใหม่แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่าครับเพลงบ่ต้องร้องเองครับมีเพลงพร้อม อันนี้สาดใต้ท้องให้เบิ่งนะครับ สาดเบิ่งให้เบิ่งใต้ท้องก่อนครับนี่ว่าเพิ่นเป็นแบบลักษณะใดไฟเลี้ยวไฟหรี่ออกทุกจุดนะครับ ใส่งานปกติคันนี้แบบบ่มีตำหนิเลยว่าได้ครับ เป็นรถขายกันในราคาหลักหมื่น <laughs> ตัวนี้ครับนี่เอาเปิดให้เบิ่งก่อนครับนี่ แผงข้างประตูเดิมๆเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมให้เห็นกันนะครับนี่ อาจจะบ่ทันได้ล้างตรงแผงข้างประตูจักหน่อยนี่ครับนี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าพวงมาลัย power ครับนี่มีแอร์บอกแอร์แบ็กให้พร้อมนะครับเบาะนี่หุ้มด้วยผ้าหุ้มด้วยหนัง แต่ว่าเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่แต่ว่าเพิ่นมีชุดหนังมาหุ้มให้ครับ ภายในครับสะอาดพอใช้ครับนี่ ภายในก็ถือว่าพอใช้น่าใช้อีกแบบครับพอใช้นะครับสำหรับภายในเพิ่นเนาะเอาต้องเบิ่งครับสำหรับท่านผู้ชม ด้านหลังคามีรอยนิดๆน้อยๆครับมีรอยอยู่รอย นั่นครับอาจจะเป็นรอยเจิมครับตัวนี้เนาะรอยเจิมรอยเจิมครับนี่เอาไฟฟื้นออกทุกจุดทุกหม่องนะครับนี่ตะเข็บข้างประตูเอาแกะให้ท่านเบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งเอาคือปิดดี เอาดีกับเบิ่งแกะเนาะ <laughs> เอามาเบิ่งกันได้ครับนี่พิสูจน์กันเบิ่งด้านข้างนี่ครับนี่ยังคือเดิมเห็นกันแบบยังสี่ได้แหละครับนี่ รูปทรงเพิ่นยังคือเก่าคือเดิมนะครับเด้อบอกเลยว่ารถคันนี้ บ่เคยถือส้นขางมาแท้แน่นอนครับ ประตูด้านหลัง นี่ด้านหลังครับก็สวยนะครับ มีขวดน้ำนอนอยู่ข้างในพูน นี่เอาออกมาก่อนครับนี่ บ่อผ้าครับบ่อผ้าแต่ว่าหุ้มด้วยหนังนะครับบ่อผ้ากำมะหยี่แต่ว่าหุ้มด้วยผ้าหนังอย่างดีเลยครับตัวนี้เอามีแว่นตาพร้อม แว่นตาพูดอะไรนี่ <laughs> เอาครับนี่ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันใกล้ๆชมกันเบิ่งเนาะกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ด้านแผงข้างหลังประตูหลังนี่มีรอยขีดนิดนึงนี่นะครับอันนี้เบิ่งกันรอบรอบขั้นกันสะก่อนทางหลังเก๋งหลังคามีรอยติด สติกเกอร์แม่นหยังบุนี่ ตัวนี้ครับแต่ว่าหลังคา บางๆนะครับ บางๆบางสีบ่เคยเฮ็ดเคยทำครับตัวนี้บ่เคยขัดสียกเว้นทางท้ายนี่ ทางท้ายนี่ครับนี่ตัวนี้ก็สิมีแง้มนิดนึงครับแต่ว่าช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างดีน่าใช้คันหนึ่งนะครับนี่บอกเลยว่ารถเก๋งคันนี้เหมาะครับเหมาะเอาไปตลาดตะลี่ไปซื้อกับข้าวกับน้ำไปใส่ในชีวิตประจำวัน รถคันนี้น่าใช้ครับนี่เอา ครับอุปกรณ์ครบหัวคัน ครับเริ่มได้ว่าล้ออะไรบ่มีเด้อ ล้ออะไรบ่มีนะครับนี่นะครับฝาท้ายจะเป็นจังซี่ครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งครับร่องตะคงตะเข็บแต่ว่าโช้คเปิดบ่อยู่เด้ครับโช้คเพิ่นอยากอ่อนแล้ว ครับโช้คตะเข็บยังคือเก่าครับด้านท้าย เหลือคือเก่าคือเดิมนะครับตะเข็บบอกเลยว่ารถคันนี้บ่เคยโดนทั้งท้ายมาแท้แน่นอนหน้าเดิมหลังเดิมข้างเดิมอีกต่างหากครับเบิ่งเม็ดอาร์คครับยังคือเก่าครับผม เม็ดอาร์คเหลือเหมือนเดิมนะครับนี่ตัวนี้ก็ยังคือเก่าคือเดิมครับเอาปิดก่อนครับนี่ นั่นนี่เอาท่านที่สนใจรายละเอียดสอบถามเลยนะครับเบอร์โทรตามเบอร์โชว์ที่ขึ้นโชว์หน้าจออ้วนล้อแม็กดอกยางเพิ่นครับนั่นหนาครับใส่ยาวๆครับล้อแม็กเพิ่นล้อยางนะครับซื้อไปแล้วนี่ใส่กันอีกโดนๆเลยกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ครับนี่ราคาขายกันแบบถูกๆครับนี่กระจกนี่ครับเอาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งครับนี่ตะเข็บนะสติกเกอร์ยังคือเก่าคือเดิมเด้อพวงมาลัย power แล้วรถคันนี้เลขไมล์ นี่เลขไมล์แลนอยู่ที่ 194,717 กิโล ถือว่าใช้งานบ่ทันหลายนะครับแอร์เย็นครับนี่แอร์เย็นพร้อมนะครับเพลงก็มีบ่ต้องร้องฟังเองนะครับนี่ครับเอาติดเครื่องให้ดูก่อน นั่นครับ บ่มีไฟโชว์นะครับไฟคงไฟเครื่องไฟหยังบ่มีโชว์นี่ครับรถคันนี้ปรับกระจกปรับด้วยไฟฟ้า บ่ได้ปรับด้วยมือเด้กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านั่นเห็นบ่ครับ ทางนั้นเด้ ฮึบ 4 บานนะครับ บอกเลยว่า4 บานใช้ได้หมดครับ นี่ครับใช้ได้ปกตินะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ นั่นนะครับนี่ ฮึบแต่ตัวนี้ โอ้แต่ดังดีอยู่ครับเอ๊ะห่วยท่านได้เปิดตัวนี้ว่าซีฮอน แอร์เย็นนะครับนี่ เบอร์2โอ้แอร์เย็นใช้ได้ครับแอร์เย็น แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นี่เอามันยังไงช้ำกว่านี้ก็เติมน้ำยาไม่อีกครับนี่แต่ว่าเย็นนะครับตอนนี้คือเย็น แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นี่เอาเวลาก็เบิ่งเอาครับผม เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้เบิ่ง <coughs> ครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูก่อน ว่าแล้วก็เบิ่งชมกันเบิ่งก่อนครับ ห้องเครื่อง <coughs> นี่ เปิดให้ดูก่อนครับ ปึ๊บ นี่เครื่องเพิ่นครับห้องเครื่องบ่ทันได้ล้างเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยครับ นี่ ฝากระโปรงหน้านี่นะครับนี่มีสติกเกอร์มอกพร้อมมีแผ่นกันร้อนพร้อมนะครับนี่เสียงเครื่องยนต์ <coughs> ครับขั้นหน้าสวยๆเดิมๆนะครับ สำหรับท่านที่มองหารถใช้งาน ครับรถเก๋งมิราจราคาประหยัดน้ำมัน <laughs> ราคาประหยัดเพิ่นว่า <coughs> นี่นะครับเอา ราคากับผม79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทครับผมรถคันนี้โอนเองนะครับเด้อโอนเองไม่มีโปรโมชั่นนะครับ <laughs> ตัวนี้ครับนี่สำหรับรถเก๋ง มิราจเนาะมิตซูบิชิ <laughs> ปี56ครับผมเอกสารพร้อมโอนภาษี68สิงหาคมครับผมนี่ ราคาบ่แรงครับ60,000ราคาบ่แรงราคา 79,000 บาทครับนี่ได้รถสวยๆไปใส่งานครับราคาหมื่นหลักหมื่นแต่คุณภาพหลักแสนครับนี่เอาท่านที่สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ เนี่ย แล้วอย่าลืมนะครับอันคำสุดท้ายนี่คือว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนุแฟนเพจ หารถสวยๆครับมาให้ใส่ให้พิจารณาในราคาสบายกระเป๋าครับฉบับของแอลนุแฟนเพจเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ